เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
นี่ก็ต้องจับลูกนานๆ
ลูกอย่าคิ้วขมวดดิอยู่เวลาอยู่กับตัวเองลูกหน้าอารมณ์ดีอะ เวลาอยู่กับเขาลูกคิ้วซนกันเนี่ย
ต้องร้องเพลงให้ลูกฟัง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ร้องเพลงให้ลูกฟังเดียว
เอาลองเพลงเบิ่ง
ร้องเพลงให้ลูกฟังเดียว
เอาเร็ว
ฟังเพลงหยัง
บางทีลูกชอบลูกเพลงขอครั้งสุดท้ายอ่ะ
กอดครั้งสุดท้ายอ่ะ
ฟังเพลงหยัง
ขอครั้งสุดท้าย
กอดครั้งสุดท้ายเอาลองเบิ่งนั่นให้ละ
ลูกไม่เอา
เอาร้องอะไร
ลอง ลอง
เอ๊ะ
ลองแหมลองเพลง
ร้องเพลงก่อนครั้งสุดท้ายอ่ะ
กอดน้องครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้
นั่น
ตรงนี้ดีลูกชอบแหละ
กอดน้องครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ก่อนใครสิพาเจ้าหนี
แม่ร้องเพลงลูกร้องไห้เอาเว้ยวันนี้อยู่กับพ่อ
ก็บอกแล้วว่าลูกไม่เอาเขาแล้วไปอยู่กับพ่อนะ
นี่โอ้ เฮ้แม่ง เออใครทำเออ
เออ
โอ้ โอ้ ใครทำใครทำใครทำลูกไปอยู่กับใครมา โอ้
เอาเศร้า
นั่นน่ะ แล้วมาอยู่กับตัวเองอ่ะเป็นหน้าแบบอารมณ์ดีอ่ะ
เออ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่อันนี้เนาะอยู่นี่แหละ เออ อืมโอ้ย
เอาลองได้แล้ว
หิวนมของแท้แล้วป๊าป๊าน้องหิวนม
โอ้
ซีออนเลยนะเนี่ย
ไหนแม่ร้องเพลงให้ฟังใหม่ โอเค
ลองเพลงแหม แม่เขินลูก
แม่ไม่ร้องบ่อยๆแล้วลูกเลยจำไม่ได้ เดี๋ยวแม่ขึ้นคอนเสิร์ตลูกจะจำเพลงได้
ฮัลโหล กิน
ตัวเองมานั่งที่นุ่มๆดิมันปวดตูดนะ
อืมนั่งนั่นแหละครับปวด
ตัว ฮัลโหล
ปั๊มนมได้ กี่ออนแล้วคะปั๊ม
อืม
ลืมปั๊มนมก่อนขึ้นเนาะทุกคน
แม่ต้องร้องเพลงให้ลูกฟังบ่อยๆเนาะ เนาะลูกถึงจะจำได้เนาะ นี่ไม่ร้องเพลงให้ลูกฟังเลย อืมทำลูกเดี๋ยวตามองอ่ะ ดูสายตา ดู
เออวันนั้น
ดูดู ไม่
ว่าจะเอาเข็มจิ้มตูดลูก
อย่า
กลางคืนเขาก็ไม่ได้พูดกับลูกอะ
คุณแม่มีไฟเบอร์บอ มีอยู่ค่ะพี่ปุ้ยสิเอาบอ
แม่จะร้องเพลงไหมเนี่ย
พี่ปุ้ยสิเอาอีหยังเอา
เราเปิดเบา
โปยัง
ซัดแบบ
เอาหนึ่งแถมหนึ่งบอ
ลองเพลงก่อน ผ่อนเสียงยังไงเชื่อมลงก่อน
ยังไม่เอาไปค่ะลูกยังไม่โตค่ะ
ๆต้องเชื่อมก่อน เดี๋ยวเชื่อมมัน
เอาโปรไหน พี่มีใครจะเอาไฟเบอร์ไหมไหนลูกค้าใครได้ไปแล้วกินดีกินไม่ดีค่ะสามารถคอมเมนต์รีวิวกันได้นะคะก่อนจะร้องเพลงเดี๋ยวเปิดรอบหนึ่งก่อน เปิดตะกร้าหนึ่งรอบก่อนแล้วก็เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง ใครเคยกินไฟเบอร์แล้วบ้างมีหรือเปล่า
แป๊บนึงลูก
เห็นจะงอแงแบบไม่ยอมนอนบ้างไหมคะ นอนค่ะ แต่ก็มีงอแงบ้าง แต่ไม่ได้งอแงแบบวากอะไม่ได้ร้องแบบ
มีคืนเดียว
อย่างเงี้ยไม่มี มีแต่ไห้แบบว่าเอิญซื่อๆ
เอาบ้างค่ะ
บุษบาตาผมไว้พวกยาวเด็ก
บุษบาตาคม
ว่าบ่ได้ฟังเพลงอีหลี บ่ได้ฟังเพลงแล้วก็บ่รู้ว่าสิร้องเพลงอิหยังร้องเพลงก็บ่เป็น ว่ามันบ่ได้เป็นนักร้องแล้ว
ซ้อมคอแล้วซ้อมคอไปไว้ไปคอนเสิร์ต
น้องกินนมครั้งละ3 ออนค่ะ แต่แม่ปั๊มไป4 ออนตอนนี้ ปั๊ม4 4 4หมดเลยสรุปคือกินทั้งกินทั้งถิ่มลายๆ